เบื้องต้นเนี่ยเราก็ต้องทราบว่าสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยท่านเป็นพระสมเด็จตอนปี 2407 นะเพราะฉะนั้นหลังจาก 2407 ไปแล้วเนี่ยเราเรียกว่าพระสมเด็จที่เรียกกันพระสมเด็จพระสมเด็จตามเตรียมประวัติเนี่ยคือ 2407 เป็นต้นไป
ต้อง 2407
นะครับแล้วก็เนื้อหามวลสารของ 2407 เป็นต้นไปกับก่อน 2407 เนี่ยไม่เหมือนกัน
อืม
ประมาณแต่ก่อนเนี่ยท่านจะใช้เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อกายหารเยอะแล้วก็เป็นเนื้อดินซะเยอะนะครับดินเนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่เป็นดินต้นไม้แต่ว่าจะเป็นดินก็เรียกว่าดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่าพวกนี้คือเป็นดินที่ในอดีตใช้ปั้นฤาษีอยู่แล้ว นะครับซึ่งเป็นดินที่มีแร่
อืม
ทีนี้ไอ้ตรงแร่ที่อยู่ในดินเนี่ยครับมันจะเป็นตัวที่เราเอามาผูกกับเครื่องนี้
อืมอืม
พอประมาณ 2404 เป็นต้นไปครับ ตัวปูนเปลือกหอยเริ่มเอาเข้ามาใช้ถ้าว่ากันตามหนังสือเนี่ยเขาก็ว่าหลวงวิจารณ์เจรนัยเนี่ย มาแนะนำเรื่องการใช้น้ำมันตังอิ้ว
อืม
เพราะว่าทุกท่านก็จะต้องเข้าใจว่าปูนเนี่ยปกติเวลาเราก่อสร้างเนี่ย มันไม่ขึ้นรูปยาก
ครับ
นะต้องใช้การเท การฉาบแต่ว่าการเอาปูนขึ้นมาให้มันเป็นองค์พระเนี่ยมันต้องใช้อีกเทคนิคหนึ่ง
อืม
นะครับซึ่งเนี้ยเทคนิคพระสมเด็จในยุค 2407 เป็นต้นไปครับก็จะเป็นแบบนั้นคราวนี้ พอจะมาดูพระปุ๊บเราก็ต้องบอกมวลสารก่อนเพราะว่าบางคนเนี่ยถ้าเอาแค่เฉพาะปีที่เป็นสมเด็จเห็นเนื้อที่เป็นเนื้อดินมากก็บอกไม่ใช่
อืม
ก่อนที่จะเป็นสมเด็จนะครับท่านสร้างพระตั้งแต่เป็นพระลูกวัด
อืม
นะครับตั้งแต่ปี 236 กว่าๆก็เริ่มสร้างแล้ว 2369นะครับเกิด
ยังน้อยๆอยู่เลย อืม
2330 คือตั้งแต่จริงๆอ่ะก่อน20 กว่าๆก็สร้างแล้วแต่เป็นที่รู้จักกันจริงๆประมาณอายุ30ก็เริ่มเห็นสร้าง แล้วก็ในระหว่างนั้นเนี่ยมีแม่พิมพ์เนี่ยแม่พิมพ์ชาวบ้าน
อืม
ช่างต่อเรืออะไรสร้างมาเยอะมาก
พระลูกวัดบ้างอะไรต่างๆเยอะแยะเยอะแยะเลย
นะ เต็มไปหมดนะครับ แล้วก็ช่วงหนึ่งที่ท่านมาเป็นอาจารย์สอนประเรียนก็มีพระเนี่ยมาเรียนประเรียนกับท่านช่วงนั้นก็จะมีพระแปลกๆเยอะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นนางพญาซุ้มกอต่างๆที่ท่านทำเพราะว่าใครมาก็ เอาแม่พิมพ์มาทำให้ นะครับมาทำให้หมดเพราะสมัยก่อนเขาไม่ทำลายแม่พิมพ์อยู่แล้วเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
แล้วก็จนกระทั่งขยับมาเป็นตั้งแต่เริ่มมาเป็นพระครู ชั้นสามัญ ชั้นสามัญเป็นต้นไปเนี่ยเริ่มมีช่างสิบหมู่เข้ามา จนกระทั่งช่างหลวงเนี่ยเข้ามาผมก็ย่อตั้งแต่ประมาณ 2390
นิดนึงนะอาจารย์
ครับ
ที่อาจารย์ถ่ายทอดมาหรือเล่ามาเนี่ยหมายความว่าเป็นข้อมูลตามตำราเลยใช่ไหมประวัติมาทั้งหลายเลยครับครับ
ตามตำราเลยครับ เพื่อเห็นพระพบผมไม่ทราบว่าทุกท่านอย่างพระมาเนี่ย
ได้มีอะไรมาบ้างอ่าใช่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 
ยุคไหนยังไง เรา ก็จะ พูดให้เห็นก่อน
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวบางคนอ้าว ของผมเนื้อแบบนี้
อ่า
มันไม่เหมือนกัน
มันใช่หรือเปล่า
มันมีที่มาแล้วคราวนี้ศิลปะในแต่ละช่วงครับไม่เหมือนกัน
อ่า อืม
พอมาเป็นตั้งแต่มาเป็นพระราชาคณะดีกว่า ก็เริ่มมีช่างสิบหมู่เข้ามาช่วย พอมีช่างสิบหมู่มาช่วยครับ รูปแบบพระก็เปลี่ยนไปอีก
อืม
นะครับแต่เนื้อเนี่ยยังเป็นเนื้อดินเยอะ
ครับ
จนกระทั่งมาเป็นตั้งแต่มาเป็นพระเทพกวีเนี่ยพระธรรมกิติเนี่ยเริ่มมีช่างหลวงเข้ามาช่วยแล้ว
อืม
ช่างหลวงปุ๊บพระก็จะเริ่มสวยเข้าไปอีก จนกระทั่งมาเป็นยุคที่เป็นสมเด็จก็จะมี Golden Ratio เข้ามาใช้
เนี่ย Golden Ratio ขยายความนิดนึงเผื่อจะได้เป็นความเข้าใจกันด้วย
คือ Golden Ratio เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นศิลปะของกรีกนะครับที่ ชาวกรีกเนี่ยเขา ออกแบบดีไซน์มาตั้งแต่ชื่อ มีฟิโบนัชชีนะครับเขาบอกว่าในธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นปีกผีเสื้อย่อนะครับไม่ว่าจะเป็นก้นหอยทุกอย่างต้องอยู่ในสัดส่วนนี้ ถ้าเกิดลงล็อกสัดส่วนนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาเราดูปุ๊บจะบอกว่าสวยเพราะฉะนั้นวิหารต่างๆของกรีกครับก็ลงสัดส่วนนี้รูปภาพของลีโอนาร์โด ดาวินชีก็อยู่ในสัดส่วนนี้อันนี้ไม่น่าเชื่อ
อืม
ตรงหมดและที่สำคัญคือพระสมเด็จตั้งแต่เป็นสมเด็จแล้วครับ ถ้าเอาสัดส่วน Golden Ratio หรือสัดส่วนทองคำมาเทียบครับ
อืม
อยู่ในสัดส่วนหมดเลยนะครับ
อืมอืม
อันเนี้ย เพราะฉะนั้นเวลาเราบอกว่าทำไมพระสมเด็จถึงสวยทั้งที่บางพิมพ์เนี่ยก็ดูแบบเบี้ยวๆถึงบางพิมพ์เราก็ดูแบบเอ๊ะมันก็ไม่น่าจะใช่
อืมใช่ อืม
แต่ดูแล้วมีเสน่ห์รวมๆแล้วดูดีเพราะว่าจริงๆอะครับ
รวมรวม
การดีไซน์พระเป็นลงมาหมดหรือถ้าเกิดใครมีพระยุคสมเด็จไปแล้วเนี่ยมันจะมีเส้นหนึ่งที่ตัดตกขอบ ทำไมถึงเวลาเป็นซุ้มปุ๊บถึงลงไม่พอดี
อืม
ไม่ลงแค่นี้อันนั้นก็คือเป็นจุดตัดของ Golden Ratio ครับ
อืม
เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับอันนี้ก็คือทุกอย่างที่เราเห็นนะครับมีที่มาแล้วก็ เรียกว่ามีเหตุผล
อธิบายได้ด้วย
อธิบายได้หมดครับ
อืม
นี่ครับ อันนี้เรียกว่าสัดส่วน Golden Ratio ครับ
อืม
ก็คือหลักการคือว่าเขาจะทำสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นมาอันหนึ่ง แล้วก็แบ่งครึ่งสี่เหลี่ยมจัตุรัสพอเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าปุ๊บลากเส้นทะแยงมุมได้เส้นทะแยงมุมปุ๊บลากรัศมีเข้ามา มันก็จะได้สี่เหลี่ยมผืนผ้าอีกสี่เหลี่ยมก็ค่อยลากจากนั้นก็แบ่งเป็นเล็กสี่เหลี่ยมแล้วก็ตัดเส้นโค้งเรื่อยๆครับทีนี้เส้นโค้งเราเห็นว่ามันกินไปมุมนี้ใช่ไหมฮะ ซุ้มพระสมเด็จที่เป็นยุคสมเด็จพระจันทร์โตก็กินไปมุมนี้เหมือนกัน
อื
ลักษณะเดียวกันเลยถ้าเห็นนะครับแล้ว
ม
ขอบที่ตก
ครับ
ถ้าเราวัดกันปุ๊บเนี่ยมันจะลงตามเส้นแบ่งจัตุรัสพอดี
อืม
เมื่อถ้าเราเอาขอบมุมที่ตกนะครับวัดไปจนถึงขอบมุมนี้จากมุมนี้มามุมนี้เนี่ยมันจะเป็นจัตุรัส
อืมอืม
แล้วหลายองค์เนี่ยมีหูซ้ายข้างเดียว
อืม
ตำแหน่งหูซ้ายเนี่ยไปตกตำแหน่งโฟกัสของ Golden Ratio
อืม
ซึ่งไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยครับ นักออกแบบจะรู้จักกันหมดนะครับเนี่ยผมจะให้ดูที่ผมทำไว้ไอ้องค์เนี่ย ลงล็อกหมดเลย นะครับก็คือเส้นที่ตัดขอบมาก็ลงตรงนี้มันตัดตรงนี้พอดี
อืม
ก็คือเป็นเส้นแบ่ง เวลาหมุนโฟกัสมาปุ๊บ เส้นหูก็มาตัดตรงนี้ หลายคนบอกว่ามีหูซ้ายข้างเดียวเนี่ยเพราะว่าปั๊มไม่ติดจริงๆเราไม่ใช่
อืม ไม่ใช่
หูซ้ายข้างเดียว1ลงกับ Golden Ratio 2มีพระพุทธรูปนะครับในสมัยรัชกาลที่4ที่เขาเรียกว่าพระแก้วขาว
ล็อก พระแก้วขาว
นะครับเป็นพี่น้องกับพระแก้วมรกตนี่แหละอยู่ที่หลวงพระบาง รัชกาลที่2ทราบตอนหลังก็อัญเชิญมาและในสมัยรัชกาลที่4ท่านก็ สั่งทำ แท่นอย่างดีเลยให้ใหม่หมดนะครับ
อืม
ซึ่งหูข้างขวาที่เป็นแก้วเนี่ยแตก
แต่
ก็เหลือหูซ้ายอยู่ข้างเดียว
อืม
ซึ่งทั้งหมดเนี้ย
มีที่มา
ไม่ใช่ความ บังเอิญแต่ว่ามีเหตุมีผลทีนี้
อืมอืม
พอมาดูองค์พระบ้างครับ
อืม
องค์นี้เนี่ยนะครับเนื้อเนี่ย เราเวลาเราดูอย่างเงี้ยครับนี่ผมให้เห็นชัดเจนเลยนะ
ดูมันนะเนี่ย ตอนนี้ส่องด้วยกล้อง คูณเท่าไหร่อาจารย์ตอนนี้
อันนี้ถ้ารวมกับหน้าจอที่ขยายเนี่ยน่าจะ 2,000 ขึ้นแล้ว ถามว่า
ประมาณ2,000
เราดูอะไร
ครับ
เนื้อในเนี้ยมันจะมีเขาจะท่องมันเนี่ยออกคลิปไปวันก่อนอาจารย์ไพศาลนะสุริยันจันทาเมคารัตนาพวกนี้ก็คือ
ครับ
สุริยันพวกสีแดง เป็นท่องจันทราสีเหลือง
เหลือง
เมคานะครับสีขาวเมฆนะครับก็เป็นผงวิเศษนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมต้องมาไล่ท่องได้หมดแต่เอาเป็นว่าอย่างพิมพ์เนี้ยเรียกพิมพ์สุโขทัยแล้วก็เห็นไหมฮะขอบเนี่ยตัดลงมาตำแหน่งนี้
อืมสีขาว เมฆ <laughs> อืม
ทั้งที่เราบอกว่าเอ๊ะช่างหลวงก็ทำได้ทำไมต้องมาลงแค่ตรงนี้
อืม
ในขณะอีกด้านหนึ่งลงหมด
ใช่
แต่ถ้าเราลากนะครับจากตำแหน่งนี้ลงถึงตรงนี้กับตรงนี้วัดเนี่ยจะเท่ากันเลยเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ผมให้ดูเมื่อกี้
ตัว อืม
นี่เรียกว่าสัดส่วน Golden Ratio
อืมอืม
คือ ไม่จำเป็นจะต้องสมมาตรมันคือศิลปะแต่ว่าพอใครมองปุ๊บ
อืม
เอ๊ะดูสวย
อืม
นี่คือความพิเศษของพระสมเด็จ
อืมอืมอืม
นะครับ แล้วถ้าเห็นมุมนี้ลงมาเนี่ยอันนี้เรียกว่า เป็นเขาเรียกว่ามัน
ยุค
เป็นยุคที่เป็นสมเด็จแล้ว
เป็นยุคสมเด็จ อ่า
ถ้ายุคก่อนสมเด็จครับ ช่างสิบหมู่จะทำสมมาตรหมด
จะไม่มี
ไม่มีมุมนี้แล้วเห็นไหมฮะ โค้งเนี่ยพอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอยู่ๆหักมุมมางี้เลย ซุ้มไม่ได้แบบสมมาตรเขาเรียกซุ้มไม่เท่าเพราะว่าถ้าเกิดผมให้ดูรูปเมื่อกี้แล้วเนี่ยที่เป็น golden ratio จะเห็นว่า
อืม
พอเขาลากขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาตีโค้งทันทีแล้วกินมุม
อืมอืม
อันเนี้ย
เราทราบว่าสมเด็จตรงนี้จะมีตรงนี้จะโค้งที่ไม่ได้สมมาตรมาโครงสร้าง
ใช่ครับ เนี่ยจึงทำให้ไม่สมมาตร
อืม
แต่หลายคนก็แม้แต่ผมเองก็สงสัยยุคแรกๆว่า
เพราะอะไร
ทำไม สมเด็จพระจารย์โตถึงบอกว่าเป็นพิมพ์ที่สวย
อืม
แต่เราก็ดูมันก็ไม่สมมาตร แต่ก็ดูมีเสน่ห์ใช้คำนี้นะครับ
อืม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 
เหมือนโมนาลิซา
มันมีความลงตัว
โมนาลิซาถ้าถามผมเนี่ย ไม่ใช่ผู้หญิงที่สวยที่สุด
อืมอืมอืม
แต่พอเราดูรวมๆในรูปเนี่ยเราก็มันก็ดูดีดูมีเสน่ห์ดูดึงดูด
เออ
อันนี้ครับนี่คือความพิเศษทีนี้พอมาส่องปุ๊บ
อืมอืมอืม
พระสมเด็จครับบอกว่ามีดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่ง นะครับอย่างองค์นี้เนี่ยเราเห็นเลย อย่างขาวๆเนี่ยผงวิเศษหลายท่านก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะครับสีเหลืองนี่คือดินสอเหลือง
ตรงนี้อาจารย์ถามนิดนึงฮะอาจารย์ฮะ
ครับ
ที่อาจารย์ชี้เมื่อสักครู่เนี่ยที่ว่าผงวิเศษหรือบางคนเขากำลังมองว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นเหมือนปูนเปลือกหอยหรือเปล่าเรื่องต่างอาจารย์ตรงนั้นมันเขามองกันยังไงตรงนี้
ครับ คือในบันทึกเนี่ยบอกว่า
ครับ
ผงวิเศษเนี่ยท่านตำ ท่านไม่ได้ตำแต่เวลาผสมพระเนี่ย
อืม
ทุกอย่างจะตำละเอียดหมดยกเว้นผงวิเศษเนี่ยจะตำหยาบแยกไว้ทีหลัง
อื
หลายคนบอกว่าท่านเขียนเป็นดินสอเนี่ย
ม ไปดิ
ดินสอเนี่ยก็ใช่แต่ว่าถึงจุดหนึ่งที่ทำเยอะๆเนี่ยมีบันทึกเขียนไว้ว่า
เขียนกันเขียน ใช่
คือ
ส่วนหนึ่ง
ใส่บาตรไว้เลยแล้วก็นะครับบริกรรม3เวลาอันนี้มีอยู่
อืม อืมอืมอืม
นะครับ
ผมเคยเห็นต้นนะฮะมันเป็นเหมือนหินใสๆอ่ะ
อืม
มี 2 อย่างครับ
อันใช่ไหม
อืมอืมเดี๋ยวในนี้มีหมดใช่ไหมอาจารย์ในนี้มีหมดเดี๋ยว
คราวนี้ มีหมดครับองค์นี้จะมีครบ
จะชี้ให้ดูเลยว่ามี จุดไหนบ้างที่น่าสนใจ
ครับ คืออย่างเงี้ยผงวิเศษก็คือจะเป็นขาวๆนะครับเป็นก้อนก็คือเรียกว่าผงอิทธิเจปัทมังเอนิสิงเหมหาราชพุทธคุณ
อ่า ครับ อืม
5ผงที่เขียนคราวนี้ผงวิเศษมาจากอะไร มาจากดินที่ใช้ทำดินสอ นะครับซึ่งดินทำดินสอเนี่ยก็จริงๆก็รู้หมดดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งต่างๆซึ่งท่านเรียนกับหัวตาแสงนะครับแล้วก็
เมื่อก่อนดินก็ใช้ไอ้อันนั้นดิน โป่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีดินอีกที่เคยได้ยินตามประวัติศาสตร์มันจะมีอะไรนะดินสอพองหรือเปล่า
ใช่ครับ
ลพบุรี
อยู่ในกลุ่มดินสอนี่แหละ
อ๋อ
อยู่ในกลุ่มดินสอนี่แหละนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ส่วนเหลืองๆก็คือดินสอเหลืององค์นี้ไม่ครบแล้วก็จะมีสีครบนะครับขาวเหลืองนะครับแล้วก็สิ่งที่
ดินสอเหลืองอาจารย์นิดนึง
ครับ
ทำความเข้าใจดินสอเหลืองเนี่ย มันทำมาจากอะไร
ทำเหมือนดินสอขาว
ดินสอขาว
ใช่
นั่นแหละทั้งดินสอขาวและดินสอเหลือง
ครับ
ทำมาจากอะไร
ดินสอจริงๆแล้วเนี่ยดินสอขาวดินสอเหลืองเนี่ยทำจากเนี่ยกลุ่มดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งเจ็ดท่าเจ็ดสระ ทั้งหมด
อืมเอามารวม mix รวมกัน
นะครับเอามารวมกัน เพราะว่าดินที่มีแร่พวกนี้จะเนื้อละเอียด
อืม
สามารถที่จะขึ้นรูปได้
อืมอืมอืม
จนเป็นแท่งได้
อืมอืม
นะครับแล้วก็ใช้เขียนได้ต่างๆหลังๆมาทำก็ไม่คิดว่าไม่ทันได้เขียนก็ใส่รวมๆไว้แล้วก็รอตำ
ครับ อืม อืมอืมอืม
แยกทีหลัง เพราะฉะนั้นเราจะเจอกลุ่มนี้เป็นก้อนๆนะครับส่วนข้างบนตรงนี้มีครบ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเนื้อพระกำแพง ต้องบอกว่า คติที่ท่านสร้างพระเยอะเนี่ยส่วนหนึ่งคือไปเจอพระกำแพงและไปเจอบันทึกลานเงิน
อืม
ของฤาษี11ท่าน
อืม
นะครับในฤาษี11ท่านปุ๊บก็บอกว่าจะต่ออายุพุทธศาสนา ฉะนั้นถ้าเราไปดูเบญจภาคีจะมีพระแค่2องค์เท่านั้นที่เป็นปางสมาธิ คือพระสมเด็จและพระซุ้มกอ ที่เหลือเป็นปางมารวิชัยหมด
อืม อืมอืมอืม
ความต่างก็เพราะว่าปางสมาธิเนี่ยใช้สืบทอดอายุพุทธศาสนา
อืม
ปางมารวิชัยก็แจกให้รบ ให้ชนะ
อื
เพราะฉะนั้นศิลปะในการสร้างพระสมเด็จไม่ว่าจะเป็นสุโขทัยบางทีเราบอกเนี่ยอันนี้เหมือนจากพุทธชินราชบางคนก็เถียงพุทธชินราชต้องปางมารวิชัย
มอืมอืม อืม
นี่ต้องแยกกันว่าแต่ว่าวัตถุประสงค์การสร้างพระคือสืบอายุพุทธศาสนา
อืม
นั้นก็เลยเป็นปางสมาธินะครับเราก็จะเจออันนี้
อืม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 
อีกสิ่งหนึ่งคือพระสมเด็จวัดระฆัง เราจะเจอ เหล็กไหล
อืม
นะครับจะมีเหล็กไหลไพดำแล้วก็เป็นเหล็กตระกูลเหล็กไหลซึ่งกลุ่มนี้จะเป็นโลหะเงินวาวแล้วไม่เป็นสนิม
อืม
นะครับอันนี้ก็จะมี
อืมแล้ว
นะครับเห็น
ยังมีอีกเยอะไอ้ดำๆนะอาจารย์
ครับถ้าดำๆแล้ววาวอย่างนี้เป็นเหล็กไหลไพดำ
อืมครับ
ถ้าดำๆแล้วแห้ง
อืม
ก็จะเป็นกลุ่ม แม่พิมพ์เผา
ครับ
นะครับ
แล้วมันมีขาวขาวข้นๆหน่อยอาจารย์
นะฮะ
เช่น
อันนี้นี่
เดี๋ยวนะฮะโทษ
ครับ
ไอ้นี่ไอ้นี่อย่างนี้คืออะไร
ถ้าอย่างนี้เป็นดินสอ
ไอ้นี่ดินสอ
ผงพิเศษ
ดินสอขาวใช่ไหมอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ครับ
และเหลือง
แต่เหลืองๆก็เป็นดินสอเหลือง
ๆอ๋อครับ
ครับ ถ้าฟ้าๆอย่างนี้กลุ่มนี้
ฟ้าอ่าฮะ
อันนี้เป็นกลุ่มดินโป่ง
อืมกลุ่มดินโป่ง
ดินโป่งเนี่ยมันเป็นดินสีคราวนี้ต้องบอกว่าดินที่มีสีครับเช่น พวกทองแดงเนี่ยมันออกเขียว แร่ทองแดงที่อยู่ในดินเนี่ยมันไม่ใช่ทองแดงเส้น
อืม
นะครับแล้วก็อย่างนี้ก็เป็น โลหะธาตุคราวนี้กลุ่มที่เป็นเหล็กไหลเนี่ยเราตอบไม่ได้บางทีก็มีเหล็กน้ำพี เหล็กไหลบางทีก็อาจจะเป็นกลุ่มเหล็กไหลเงินยวงเงี้ยก็มีนะครับ
อืม มันมีเหล็กไหลตอนนี้เหล็กไหลอะไรเงินยวงเหล็กไหลไพดำ
ครับ ใช่ครับอย่างนี้หินเทา
หินเทา
หลาย
มาจากไหนอาจารย์ตรงเนี้ย
คนบอกว่าเป็นพระธาตุแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าในพระสมเด็จมีรัตนชาติ ก็คือใส่พวกหินพวกอะไรที่
อืม
คือหินที่เป็นสีครับส่วนใหญ่ในอดีตเขาก็เชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ในตัว
อืม
นะครับเราก็จะเจอเนี่ยหินเทาเนี่ยชัดเจนเป็นเทาเลยนะครับเป็นก้อน
หินเทาส่วนใหญ่จะมีลักษณะมนใช่ไหมในองค์พระ
มน ใช่ครับมีมนเห็นองค์พระ
แล้วข้างล่างล่ะฮะที่เป็นขาวๆอันก้อนใหญ่ๆเนี่ยนะมุมล่างเนี่ยฮะอันเนี้ยตรงแขนเนี่ยนะอันใหญ่
พี่ชี้หน่อย
นี่ฮะ
อ่า
ใช่
คืออย่างพวกนี้จริงๆก็จะเป็นกลุ่ม ผงวิเศษ
วิเศษ
ครับจะเป็นกลุ่มผงวิเศษหลายคนบอกว่าอันนี้ปลอมไม่ได้แต่ปัจจุบันก็ได้ละ
ได้
ได้หมดพวกใช้เรซินใช้พลาสติกมีหมดนะครับ
อืม อืมอืม พระองค์นี้เรียนถามอาจารย์นิดนึงว่าเขาดูแคลไซต์กันยังไง ในองค์นี้
แคลไซต์ถ้าเราดูโดยเบื้องต้นนะครับพวกวาวๆเนี่ยคือแคลไซต์แต่ถ้าเราเจาะละเอียดเนี่ยจะเห็นเป็นรากเลยขึ้นแต่ว่าถามว่าแคล
อืม เหมือนพวกเชื้อราใช่ไหมอย่างนั้นหรือเปล่า
เหมือนพวกเชื้อราประมาณนี้นะครับ
อืมอืม
จริงๆมันก็มีวิธีตรวจอย่างอื่นคือว่าใช้น้ำส้มสายชูหยด
อืม
เนี่ย มีเหมือนหลอดน้ำยาหยอดตาเอาน้ำส้มสายชูเนี่ยหยอดปุ๊บก็จะขึ้นเป็นฟองกลมๆแล้วฟองมันเป็นฟองคาร์บอนไดออกไซด์จะนิ่ง
เป็นฟองครับ อืม
นั่นหมายความว่าพระเนี่ยมีเนื้อปูนเปลือกหอยอยู่
อืม
แต่อย่างที่ผมบอกอย่างนี้เรารู้แล้วว่าพิมพ์เนี่ยสร้างหลัง ที่เป็นสมเด็จแล้วก็ทำได้ถ้าไปเจอพิมพ์ก่อนนะครับที่พวกดินเยอะกว่า
ครับ
ข้าวเยอะกว่า ผงเกสรเยอะกว่านั้นมันก็อาจจะดูไม่ได้
อืม
นะครับแต่เพิ่นผมมีเครื่องอันนี้ดูแล้วผมก็เลยไม่ได้พกมานะครับ
อืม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 
แล้วก็ อันนี้เราเห็นเป็นโลหะธาตุเลย นะครับ
นี่โลหะตัวนี้ก็คือ
กลุ่มเหล็กไหลเนี่ยครับเพราะมันไม่เป็นเหล็กที่ไม่เป็นสนิมครับ
เหล็กไหล ครับ
อย่างนี้พวกดินโป่งสีเขียวนะครับ
นี่เขียวๆแล้วมีหยกไหมอาจารย์อย่างนี้เขียว
แล้วก็ มีเดี๋ยวมีหยกจะเขียวเข้ม
ๆอืม
อันนี้เม็ดทอง
มีเม็ดทองด้วย
ทองเนี่ยเราจะเจอเป็นเม็ดๆนะครับจะมีอยู่ในนี้
โอ้ถ้าเป็นอย่างนี้
คือในพระสมเด็จจะต้องเจอเม็ดทอง นี่พูดก่อนที่จะมาดูให้เห็น
ร้อย ร้อยร้อยละ ร้อยละ100%ไหมฮะหรือ ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น
ต้องส่วนใหญ่จะเจอ1เม็ด น้อยที่สุดคือเม็ดหนึ่งเนี่ยเราจะมีโอกาสเห็น
หามุมใดมุมหนึ่งต้องหาให้เจอ
นะครับ ใช่ใน หนังสือท่านเตรียมประวายก็บอกว่าเป็นทรายเงินทรายทอง
อืม
เนี่ยเราก็เจอหยกอันนี้คือหยกถ้าเขียวเข้มเนี่ย
อืมอืมอืม
เป็นหยกหรือว่าหินมรกตแต่เมื่อกี้ให้เห็นนะดูตาเปล่าไม่เห็นใช่ไหม
อืมไม่เห็นเลยอย่างนี้
เนี่ยเราดูเราก็เห็นเป็นพระปกติ
ครับ
อย่างเงี้ยเวลาเราส่องขยายใหญ่เนี่ยเพื่อที่เราจะมาดูมวลสารที่อยู่ในตำรา ที่บันทึกเอาไว้นะครับให้เห็นเนี่ย
เนี่ยหยก
นะครับ อันนี้ทองนะเป็นประกายแต่ว่าไม่ชัด
อืม
องค์จริงองค์นี้มีชัดเนี่ยผมเคยดูมารอบนึงแล้ว
นี่ถามนิดนึงที่เห็นของเยอะๆเนี่ยที่เป็นคนเล่นอีกกลุ่มหนึ่งอะนะที่มีเม็ดพลอยมีอะไรฝังมีรูปรอ
ครับ โอ้นั่นอีก
ใน
ห้าอะไร
แบบหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่ง
ไม่เกี่ยวกับนี่เลย
ไม่เกี่ยว
เดี๋ยว
ใช่ไหม
กับนี่นะ
อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวจะคุยอีก step หนึ่ง
โอเคครับ
ต้
ใช่ใช่
องบอกว่า ชุดนี้เนี่ย เป็นเห็นแต่ว่าเล็กมาก ประมาณว่าบางทีเรากล้อง 10x เราบางจุดเราก็ดูไม่เจอ
อืมใช่ใช่
อันนี้ผมขยายแบบ
2,000 เท่าอย่างนี้
ต้องบอกว่า 2,000 เท่าเพราะจอนี่ก็ใหญ่ขึ้นอีกถึงได้เห็นขนาดนี้
อืม
อย่างเม็ดทองบางเม็ดที่เราเห็นตรงนี้เป็นจุดถ้าไปดู
ไม่เห็นเลย
โอ้ไม่เห็นเลย
ไม่มีทางอืมใช่
ไม่มีทางเจอเลยครับ
ใช่ใช่
นะครับ แล้วก็อันนี้ เพราะฉะนั้นการมีแร่เหล็กไหลผสมอยู่ในองค์พระสมเด็จอย่างนี้องค์เนี้ยพูดได้เลยว่าสวย
อืมใช่ใช่ใช่
เพราะว่ามวลสารเนี่ยครบ นะครับ
อืม
หินเทานะครับ พุทธคุณดินสอเหลืองคือพวกนี้พออยู่กลางเวลานานๆเข้าเนี่ย มันผสมกับปูนเปลือกหอยแคลไซต์ก็เลยทำให้เกิดความเป็นมันวาวขึ้นมา
อืม
แล้วทำให้
ยุคนี้แปลว่าเรียนถามอาจารย์นิดนึงยุคนี้เป็นยุคที่ มีน้ำมันตังอิ๋วแล้วใช่ไหมฮะ
มีแล้วครับ
อ่า
ดูจากพิมพ์เลยถ้าพิมพ์เข้า golden ratio เนี่ยใช่นะครับ
คือยุคน้ำมันตังอิ๋วเลย
นี่ด้านหลังก็พวกเห็นสีเต็มเลยสีฟ้าแต่มองนี้ไม่เห็นนะครับ
อืมอืม
คือมันมีคนที่ดูจากคลิปผงเนี่ย
ครับ
แล้วก็ไปปลอมมาแต่ปลอมมาปุ๊บมองตาเปล่าเห็น
ไม่เลย
เป็นก้อนฟ้าก้อนเขียวเนี่ยไม่ใช่
<laughs> คือตอนนี้พระแนวนี้ ปลอมกันเยอะแยะเลยนะฮะ
แต่ว่าเนี่ยพยายามจะเห็นว่าของจริงเนี่ยเราดูไม่ออก
อ่า
นะครับนี่เม็ดทองเห็นไหมฮะ
อืมอืม
ซึ่งขนาดดูในจอเนี่ยยังเล็กเลย
อืม
ด้วยตาเปล่าไม่เห็นอยู่แล้วนะครับ
อืม
เทา นะครับ ดำๆนี่ก็เป็นพวกอะไรอ่ะ แม่พิมพ์เผาเนี่ยผมถามแม่พิมพ์เผาแต่เนี้ย
ผ่าน เรียนถามอาจารย์นิดนึงตรงเนี้ย มีเคยมีข้อมูลว่า แม่พิมพ์เผาบ้างหรือเป็นเรื่องก้านธูปบ้างไหมอาจารย์
มีครับ แต่ว่าถ้าเป็นก้านธูปจะออกเป็นเส้นๆ
เส้นเส้น
เห็นจะเห็นชัดเลยเส้นๆดำๆนะครับจะชัด
อืม
นี่ก็มีดินสอเหลืองอยู่ข้างล่าง แต่องค์นี้เราตรวจพบแล้วว่ามีกลุ่มที่เป็นแร่โลหะอยู่เกือบทั้งองค์นะครับเยอะมาก
อืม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 
นะครับซึ่ง อันนี้แม่เหล็ก โดยหลักพระสมเด็จวัดระฆัง แม่เหล็กจะดูดได้ แต่อันนี้คือแม่เหล็กแรงสูงนะครับ ผมใช้เกือบ10ก้อนที่เป็นแรงสูงอยู่แล้วด้วย แล้วก็ต่อกัน
อืม อืม
ถ้าเป็นแม่เหล็กลักบี้ทั่วไปขายตามตลาดตรวจดูดไม่ได้ เอาไปเช็คไม่ได้นะครับ
อืม
อันนี้คือต้องแรงสูงเท่านั้นนะครับ
อื
เงี้ยติดมาเลย
ม
อันนี้ก็คือเหรียญบาทเนี่ยลอยเข้ามาเลยนะครับ ถึงบอกว่าทำไมถึงจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยี
อืม
เราถึงจะถอดรหัสจากบันทึกได้ว่าที่เขาพูดมาเป็นยังไงนะครับ
ท่านที่สองพระอยู่ขนาดนี้นะครับ
ตอนนี้วางไว้บนโต๊ะก่อนนะพี่
ครับ
เป็นนายทหารนะครับ
ครับ
ท่านพลโทสุประชัยโพธนาค
ตรงเกี่ยวขาพี่ตกมาหักหมดแล้ว
ครับ
นะครับ พี่ออสนะครับ
อ๋อครับ
พี่ออส แล้วก็อีกท่านหนึ่งถัดไปนะฮะอีกท่านหนึ่งถัดไปก็ศิลปินแห่งชาติละคนล่าสุดเลยนะครับ
เรื่องฮะเรื่องฮะ
ครับ
คนล่าสุดนี่เลย วันนี้มาด้วยนะครับพี่วินัยพันธุรักษ์นะครับท่านลอง
ครับ
พี่มีกล้องไหม
มี
แต่ละท่านมีกล้องทั้งนั้นเลยที่มาแต่ละท่านฮะ
เห็นไหมครับ ดูมันจะไม่เห็นเหมือนเมื่อกี้
ใช่ฮะ
เห็นไหมครับ ไม่เจอ
คนละเรื่องเลย
ว่าไงครับ
สวยมากนะสวยมาก
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเราดูกล้องดูได้กล้อง เป็น 1000x แล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันดูในนี้มันคนละเรื่องเลยนะ
อันนี้มันแค่10เท่านั้นเองใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้จริงๆนะอาจจะเลยนิดเดียวก็ได้นะลองดูก็คือแล้วอย่างบางขุนพรหมกับวัดระฆังเนี่ย
อาจารย์
ครับ
มันต่างกันยังไงครับ
คือต้องบอกว่าต้องแยกกันนะครับ บางขุนพรหมเนี่ยมีสองแบบ บางขุนพรหมสมัยตอนที่ท่านเป็นพระเทพกวี
ดาวที่เป็นประธานของเสาใช่ป่ะ
มีเหมือนกัน อันนั้นเนี่ยไม่ใช่บางขุนพรหมที่อยู่ในกลุ่ม
ได้
อืม
ยุคหลังสร้างเนื้อจะเป็นลักษณะเนื้อผงวิเศษเยอะ
ยินดีให้ความร่วมมือ
นะครับจะ
อืม
ไม่ได้ลงกลุ่มใช่ไหมฮะ
ขาวๆ ไม่ได้ลงกลุ่มก็มีครับ
ฮะ
พอท่านสร้างอย่างพระดำยุคแรกเนี่ยสร้างตอนอยู่ที่บางขุนพรหม
ได้พี่พร้อมไหมพี่พร้อมสะดวกไหม
และที่ลงกลุ่มนี่เนื้อต่างกับไม่ลงกลุ่มใช่ไหม
เนื้อพื้นฐานเหมือนกัน
เรา
แต่ว่าที่ต่างกันคือว่ามันมีคราบอย่างอื่นเข้ามาทำปฏิกิริยาด้วย
บางคนบอกว่ามันแก่ปูนอะไรอย่างเงี้ยนะไม่มีผงอย่างเงี้ยจริงเท็จยังไงผมไม่ทราบนะ
ใช่ใช่ครับ ก็จริงครับมันแก่ไปทางนู้น มวลสารมีแต่ว่าไม่เยอะครับ อันเนี้ยพอเราได้ดูองค์นี้ปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเอาของแต่ละท่านมาดูก็จะได้เห็นว่ามีความแตกต่างกันยังไง แล้วก็เดี๋ยวเครื่องวิเคราะห์ ต้องบอกว่า
ไปเลย
ครับ
โอ้ สวยครับ สวย แต่พอได้สององค์จริงแล้วกับได้ดูในกล้องคนละเรื่องเลยนะ
ครับ
โอ้แต่เห็นแค่นี้ก็
ครับ
แบบ คือ
ทำให้เข้าใจใช่ไหม
ถ้าดูแบบอย่างนี้แล้วมันติดตา
ครับ
ใช่
มันติดตา ไอ้ของอย่างเงี้ยนะต้องดูกับตาแล้วมันติดตา
ใช่ใช่
ถ้าสมมุติว่ามันนั่นนะมันก็จะแปลกตาไปเลย
ไม่แต่บางทีเราไม่เห็นอย่างนี้ไงเพราะอย่างนี้มันไม่ว่ามันยังใช้ไม่พอ
ถ้าเห็นอย่างนี้ปั๊บเราจะเข้าใจ ใช่ใช่ใช่
นะที่จะลงมารายละเอียดไม่
เดี๋ยววันเนี้ยฮะ
ขออนุญาตเลย เดี๋ยวได้ดูเลย
เดี๋ยววันนี้นะครับเอาองค์ในคอของพี่วินัย
นะครับ
นี่วินัยที่ใช้อยู่นะครับ
พันธุรักษ์ ศิลปินแห่งชาติเลยเนี่ย
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวแกะให้จัดจบ
โอ้ อันนี้หูซ้ายข้างเดียวด้วย <laughs> ถึงว่าเมื่อกี้ตอนพูด
เออ
พี่วินัย
เข้าใจเลย
พยักหน้าอยู่นิดนึง
เออ แล้วมีผ้ารองด้วย
อ๋อ
เอ
นะ
ใช่ครับ
อ